สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ
น ตาดผู้ใดนี่เซอร์ไพรส์
<laughs> กู้ภัย
เซอร์ไพรส์แฟนคลับ เอฟ ซี พี่น้องค่ะ
ค่ะ
นี่คือคนที่จะมาแทนน้องเมรี่นะคะ มาทำหน้าที่แทนในบทบาทของน้องเมรี่นะคะไม่ว่าจะเป็นอ่าตลก
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็จะมีมีโชว์ที่น้องเมรี่ซ้อมไว้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมาอ่ารับบทบาทนี้
ค่ะ
พี่น้องจำจำเราได้บ่นี่ พี่น้องจำเราได้บ่อืม
จำได้บ่น้อ
จำได้บ่เนาะเออ
<laughs>
แต่งตัวคือนี่ผู้เดียวกันโลดค่ะกับอีเมลีค่ะ
ค่ะ
คือก็อีเมลีอีก คืออีเมก็อีเมอีก อืม
จัก cover ไผจักไผ cover ไผ
จักไผ cover ไผ
มา cover เขาหรือเขา cover เจ้าของบุ
เออ อ่าแนะนำตัวยาย
ส สวัสดีค่ะ เดเด้เพื่อนรักค่ะ จากช่อง TikTok เดเด้เพื่อนรักนะคะ
นี่
เป็นสาว
พี่น้องก็จะอาจอ่า เอฟ ซี ก็สิจำได้ที่เพิ่นมารับเชิญ
ค่ะ มือช่วยน้ำท่วม
อัน
ค่ะไลฟ์สดกลุ่มปิด
อะไรสดกลุ่มปิดมื้อนั้นก็เป็นมื้อนั้นบ่แม่นบ่มื้อปฐมนิเทศ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ มือ
เออ มื้อปฐมนิเทศมื้อนั้นน่ะพี่น้องจำได้บ่มื้อข่อยหัวคักหัวแน่มื้อนั้นข่อยเจ็บแผลข่อยข่อยหัวจนว่าอันแผลข่อยสิฉีกเออ
ปฐมนิเทศเลย
นั่นแหละเนาะวันนี้ก็ต้อนรับอย่างเป็นทางการนะคะ
ค่ะ เข้าบ้านพักแล้ว
เดเด้เพื่อนรักติดตามได้
ฝากตัว ฝากตัวด้วยนะ <laughs> ฝากเดเด้ไว้กับแสงทองได้ด้วยค่ะเด้อ
ฝากตัวและหัวใจ เออ เอาสิเป็นเดเด้แสงทองแล้ววันนี้
อ่ายังว่าอยู่คือไม่ได้หอบสำมะโนครัวมาอยู่พี่ซะบ่
เออ <laughs> เป็นคนใสพื้นเพศ
เป็นคนจังหวัดนครพนมค่ะพื้นเพเลยเกิดที่นครพนมค่ะ
อืม
แต่ว่าหักไปอยู่หลายบ้านเพราะว่าพาย้ายไปทั่วทิศทั่วแดนแต่ว่าตอนนี้ก็ปักหลักอยู่ที่นครพนมค่ะ
เออ เออ เป็นคนถั่วทิพย์ถั่วแดน
ทั่วทิศทั่วแดนแหงค่ะ ไปซื้อหมอง
แต่ว่าก็คือปัจจุบันก็อยู่กับน้องวุฒิสราวุธเสียงกังวานอืม
แม่นค่ะปีนี้ก็ได้รับหน้าที่ทั้งสองวงเรื่องของอันหัวหน้าสราวุธเสียงกังวานและก็ของอันพี่แพ้วนะคะ
เออ
คณะแพรวพราวแสงทองสองวงค่ะ
อืม คือก็โทรหาน้องวุฒินั่นล่ะว่า อันวุฒิว่าซั่นว่าอยากได้อัน อันแม่เดเด้น่ะมาซอยงานเด้ว่าจั่งใดจั่งซี้นะ ก็เอาที่ว่ามื้อมื้ออั่นหมู่เจ้าว่างเด้ออืมเพราะสิว่าไปอั่นแย่งบุคลากรเพิ่นมาซั่นเด้พี่น้อง
ค่ะ
อันนี้ก็คืออั่นแพรวกับอันน้องวุฒิกันเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะก็ถามก็ถามไถ่กันว่าเป็นจั่งใดถ้ามื้อใดว่างน่ะเอาอั่นเดเดมาซอยพี่แหน่ได้บ่ว่าซั่นน้องวุฒิก็ว่าบ่มีปัญหาเด้อเอื้อยว่าซั่นบ่มีปัญหา
ค่ะช่วยกัน
เออบัดนี้คือตอนนี้น่ะเพิ่นเปิดวงแล้ว แต่เพิ่นก็ไปออกงานมาแล้วบัดทีนี้ช่วงนี้เพิ่นจะก็จะว่างยาวแหน่
หางยาวแม่น
ก็เลยว่าเอาจั่งซี้ถ้าซั่นก็มาซ้อมว่าสิเป็นลำเรื่องต่อกลอนที่เมรี่รับบทบาทนะคะ เป็นป้าเม่เออ เป็นป้าเม่อันนี้เป็นป้า
ประเดแทน
ป้าเดป้าเดได้บัดนี้เออสระเอคือกันอยู่
อืมสระเอคือกันปะเมียกับประเดเปลี่ยนห้องนอนเด้อค่ะเด้อ
เอออย่าไปนำกันเด้อ เปลี่ยนห้องนอนอ่ะเปลี่ยนให้แล้วเขาถ่าเขาเฮ็ดห้องไว้ถ่าแล้ว
ค่ะ โอ้ขอบคุณหลายๆค่ะ
เออ อีนิวตัน นอนน้ำผู้เก่าอยู่
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเขาอย่างนี้เจ้าห้องน้ำห้องน้ำสิเป็นห้องเก็บของบัดที่นี่กันนอนกันน้องนิวตันเออมันก็เมียนห้องเมียนหยังไว้ถ่าแล้วบัดนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็พอดีวันที่สามก็จะได้เฮ็ดอันสู่ขอกสู่ขวัญเลี้ยงพระเลี้ยงหยังพร้อมที่ว่าจะเป็นวันที่หกบัดเลื่อนมาเป็นวันที่สามเพราะว่าเราจะไหว้ครูด้วยวันที่สาม
อืม ค่ะ
เออบัดที่นี่อันก็จะเริ่มซ้อมเลยได้มื้อนี้
ค่ะ
อืม
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะกายพร้อมใจพร้อม
พร้อมแห้ง
เออเขาจุดธูปหาหลายมือแล้วนั่นมาหลาย
หลายมือ หลายมือแล้วว่าสิเอ๊ะคืนก็นะ
<laughs> มาสวด
<laughs> นอนหัวกระตื่นนอนตื่นแล้วก็ตีรถมาเลย
คืนกันนะ
ค่ะว่าแม่นได้คืนคืนเตียงกลางวัน
มาอยู่นี่มาอยู่นี่ญาติเลย โอ้บอก
<laughs> คืนก็นะสนอกมานั่งซ้อมแล้วแต่
อันนึกว่าสิมาคืนแพ้วภาพเดี๋ยวเอ้ยอุ้ย
ยังยังยัง
เออจักแล้วเนาะพอดีว่าอุ้ยบ่ไปดอกอยู่นี่อาถรรพ์แรงเหมือนกัน
<laughs> แรงปันใด
เออ
เออฉันมาอ่ำเอาได้นี่
เออเออมาที่นี่ก็รอติดตามผลงานนะคะทุกคนค่ะฝากด้วยนะคะฝากติดตามเดเด้เพื่อนรักด้วยและกับผลงานปีนี้เป็นยังไงพี่น้องคะเจ้าสิได้รับบทบาททั้งพิธีกรพร้อมเด้
ค่ะ ค่ะ
อ่าพิธีกรคู่กับน้องฮอตซี่
ค่ะ
นี่คอยบ่ห่วงแล้วดอกเราบอกมารู้ว่าจัวจวกอยู่แล้วบ่ต้องห่วง มาที่นี่ แล้วก็จะรับบท เอ่อ เป็นอันหมอแค้นสาวพร้อมอืมตลกสาว
ค่ะ นี่เบาหวานสิบ่ขึ้นดิ <laughs> ตาย
ตายแล้วมายืนเล่าสิ่งอย่างเดาอย่างเดียว เอออ่ะรอติดตามนะคะทุกคนโอเค
ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจในเด้อค่ะเด้อ
ดันเดเดแอนแสงทองเสียงกังวาน
ค่ะนามสกุลหลายแห่งปีนี้ยาวแห้ง
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ